คุณกำลังชม Ghost Writer นักเขียนผี หากจะให้พูดถึงโรงพักหลายคนอาจจะคิดถึงการกระทำความผิด ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล จนทำให้คำว่าโรงพักนี้ เป็นสถานที่ที่หลายคนไม่ค่อยอยากจะย่างกรายเข้าไป ถ้าไม่จำเป็น เพียงแต่ว่า หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า จริงๆแล้ว เรื่องราวของบางโรงพัก บางทีก็มีเรื่องราวลึกลับ ซ่อนอยู่ภายใน และรอจนกว่าจะมีคนได้เข้าไปสัมผัสมัน ตอน เสียงในโรงพัก เมื่อครั้งหนึ่ง ที่บิ๊กยังเป็นเพียงแค่นักศึกษาธรรมดาธรรมดา ในรั้วมหาวิทยาลัย ได้เล่าให้ฟังว่า เขากับกลุ่มเพื่อนที่ถือว่าเป็นกลุ่มที่ต้องทำกิจกรรมออกค่ายอาสาพัฒนา พื้นที่ห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโรงเรียนบ้านพักครู หรือแม้กระทั่งโรงพัก ซึ่งแต่ละที่ที่ไปนั้น มักจะมีประวัติมาอย่างยาวนาน เนื่องจากสถานที่เก่าแก่ และทรุดโทรมต่างๆล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าพื้นบ้าน ของพื้นที่นั้นๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาลืมไม่ลงเลย นั่นก็คือ กิจกรรมออกค่ายอาสาพัฒนาบ้านพักตำรวจ ในพื้นที่ชนบท ของจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ในวันออกเดินทาง บิ๊กกับกลุ่มเพื่อนพร้อมด้วยน้องๆในแผนก รวมตัวไปด้วยกันประมาณสิบคน ด้วยรถบัสขนาดเล็ก โดยเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพเวลาประมาณแปดโมง ซึ่งกว่าจะเดินทางไปยังจังหวัดที่มุ่งหมายนั้น เวลาก็ล่วงเลยมาถึงเย็นแล้ว ซึ่งหลังจากถึงที่หมาย ก็มีกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ สองถึงสาม นาย รวมถึงชาวบ้านประมาณ ห้าหก คน ออกมาคอยต้อนรับเป็นอย่างดี และด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เมื่อกลุ่มคณะเดินทางหัวถึงหมอน พวกเขาก็หลับไปอย่างง่ายดาย เช้าวันต่อมา หลังจากที่พวกบิ๊กและน้องๆกินข้าวเช้ากันเรียบร้อย พวกเขาก็เริ่มลงพื้นที่ลุยงาน โดยเป้าหมายในการเข้ามาพัฒนาในครั้งนี้ นั่นก็คือ บ้านพักตำรวจแห่งหนึ่งภายในจังหวัด ซึ่งถึงแม้ว่า ภายนอกจะดูว่าสภาพของมันไม่ทรุดโทรมอะไรมากมายนัก แต่ทันทีที่เหล่านักศึกษาจากเมืองกรุง ก้าวเท้าเข้าสู่ภายในอาคาร พวกเขาก็พบสิ่งของมากมาย ที่ถูกนำมาเก็บไว้ โดยส่วนมากจะเป็นไม้เก่า และท่อนเหล็กมากมาย ที่ถูกถอดออกมาจากโรงพักหลังเก่าที่เพิ่งบูรณะไปก่อนหน้านี้ หลังจากที่เห็นพื้นที่แล้ว พวกบิ๊กก็แบ่งงานออกเป็นสองฝ่าย โดยให้พวกผู้ชายทำหน้าที่ในการยกไม้ และเหล็กที่เกะกะอยู่ด้านในออกไปไว้ด้านนอก ส่วนพวกผู้หญิง จะมีหน้าที่ในการทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูข้าวของ ที่ยังพอจะใช้ได้อยู่ ซึ่งหลังจากแบ่งหน้าที่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ละคนก็ลงมือช่วยกันอย่างแข็งขัน แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้เครื่องร้อนดี จู่ๆก็มีเสียงของราม หนึ่งในรุ่นน้องของบิ๊ก ที่เข้ามาช่วยในค่ายอาสานี้ดังขึ้น จนทำให้ทุกคนที่กำลังทำงานอยู่หยุดชะงัก เฮ้ย นี่มันไม้อะไรวะเนี่ย มีเขียนชื่อด้วย ทุกคนเมื่อได้ยินดังนั้น จึงรีบเข้ามามุงดูกันใหญ่ โดยสิ่งที่ทุกคนเห็นโดยพร้อมเพรียงกันนั่นก็คือ ท่อนไม้ขนาดใหญ่ ที่มีตัวอักษรเหมือนจะเป็นการอธิบายอะไรไว้สักอย่าง แต่เพราะความเก่าของมัน ทำให้ตัวอักษรเหล่านั้น เลือนลางจนแทบจะจับใจความเอาไว้ไม่ได้ พร้อมกันนั้น ยังพบกับท่อนเหล็กอีกหลายท่อน ที่มีคราบดำๆแดงๆติดอยู่ ซึ่งคราบเหล่านั้นเอง ที่ทำให้ตัวบิ๊กรู้สึกไม่สบายใจ ราวกับมีอะไรมาจุกแน่นอยู่ที่อก แต่บิ๊กก็ยอมที่จะกลืนคำพูดนี้เอาไว้ เพราะเขาคิดว่า มันคงไม่ดีแน่ ถ้าหากเขาพูดถึงสิ่งที่เขาไม่สบายใจออกมา วันแรกของการปรับปรุงบ้านพักตำรวจ จบลงด้วยดี โดยกว่าที่ทั้งหมดจะทำเสร็จก็กินเวลานานจนถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียว ซึ่งเพราะการกินเวลานานนี้เอง ที่ทำให้ทุกๆคนเหนื่อยล้ากันเต็มทน จนทำให้หลังจากกินข้าว และอาบน้ำเสร็จ ทุกคนก็พร้อมใจกันพักผ่อน และทำให้บรรยากาศบริเวณนั้นเงียบสงัดลง จะมีเพียงแค่เสียงลมหายใจ และเสียงกรนจากบรรดาเหล่าอาสาสมัครที่เหนื่อยล้า แต่แล้วจู่ๆบิ๊กก็สะดุ้งตื่นขึ้น เนื่องจากเขาได้ยินเสียงเหมือนกับอะไรบางอย่าง กระทบกับเหล็กดังแกลกแกลก มันจึงทำให้บิ๊กตัดสินใจเขย่าตัวลาม ที่นอนอยู่ข้างๆเขา เพื่อที่จะปลุกให้รุ่นน้องมาฟังเสียงที่กำลังดังอยู่ เรียกอะไรวะพี่ดึกขนาดนี้เนี่ย ลามบ่นด้วยน้ำเสียงที่งัวเงีย มึงได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมวะ บิ๊กกระซิบตอบกลับ เมื่อลามได้ยินบิ๊กพูด เขาก็ตั้งใจเงี่ยหูฟัง และนั่นเอง ก็ทำให้ตัวของรามได้ยินเสียงดังแกลกแกลก เหมือนกับที่บิ๊กได้ยิน เขาจึงค่อยๆหันหน้าไปหาบิ๊ก พร้อมกับผงกหัวให้ เพื่อเป็นการตอบคำถามของบิ๊ก ซึ่งทั้งสองคนนั้น มีความคิดคล้ายๆกันว่า เสียงเสียงนี้อาจจะเป็นขโมย ที่จะมาเอาเหล็กที่พวกเขาขนออกมาไปขาย นั่นจึงทำให้ทั้งคู่รีบพรวดพราดออกจากเต็นท์ ไปยังบ้านพักตำรวจโดยไม่ลังเล เมื่อทั้งคู่มาหยุดอยู่ที่บ้านพักตำรวจ พวกเขาก็พบว่า เสียงมันดังมาจากชั้นสองของบ้านพักตำรวจแห่งนี้จริงๆ บิ๊กและลามจึงค่อยๆแง้มประตูบ้านอย่างเบามือ แต่ถึงแบบนั้นเอง ในหัวใจของคนทั้งสอง ก็ยังมีความกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ ว่ามันควรจะเข้าไปข้างในดีไหม เพราะว่าบ้านพักหลังนี้ เมื่อถูกความมืดของยามราตรีเข้าปกคลุม มันทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก แต่แล้วจู่ๆเสียงของลาม ที่เร่งให้บิ๊กเข้าไปข้างใน ก็ดังทำลายความคิดของบิ๊กลง เพราะมันทำให้บิ๊กสะดุ้งตัวโหยง แม้ว่ามันจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างเบามากก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว บิ๊กที่ถูกลามเร่งมา ก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปข้างในบ้านพักตำรวจหลังนั้น แบบเลือกไม่ได้ หลังจากที่เดินเข้าไปในตัวบ้าน เสียงดังกล่าวก็ดังชัดมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ตัวของบิ๊กและลาม ถึงกับเริ่มเอะใจว่า ถ้าเป็นขโมยจริงๆ พวกมันจะทำเสียงดังจนเป็นจุดสนใจมากเกินไปหรือเปล่า แต่ถึงแบบนั้น ทั้งคู่ก็ยังคงย่องเงียบๆไปตามบรรยากาศสลัวสลัว ที่มีแสงจากดวงจันทร์เล็ดลอดเข้ามา พอให้เห็นทาง จนขึ้นไปที่ชั้นสองได้สำเร็จ แต่ทันทีที่พวกเขาก้าวเท้าขึ้นมาถึงชั้นสองได้ ทั้งคู่ก็ต้องหยุดชะงัก เพราะทั้งบิ๊กและลาม ได้พบกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่พยายามตะเกียกตะกาย เอาตัวเองออกจากโซ่ตรวน ที่กำลังผูกรัดอยู่ที่คอ โดยปลายโซ่อีกด้านนั้น ถูกรัดอยู่กับแท่งเหล็ก และเมื่อทั้งคู่มองพินิจอย่างถี่ถ้วน และสายตาค่อยๆคุ้นชินกับความมืดของชั้นสองแล้ว พวกเขาก็พบว่า แท่งเหล็กที่อยู่ด้านหลังนั่นก็คือ กรงขัง ปล่อยฉันออกไปที มันจบแล้ว ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงกรีดร้องอันโหยหวน และก้องกังวานดังขึ้น ซึ่งเสียงนี้ มันทำให้บิ๊กและลามถึงกับตัวแข็งทื่อ เพราะไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าดี แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะตัดสินใจได้ ร่างร่างนั้นก็กระโจนเข้าใส่พวกเขา ซึ่งโชคยังดีที่โซ่บริเวณขานั้น ได้ตรึงร่างนั้นเอาไว้ ไม่ให้มันเข้าถึงตัวพวกเขาได้ และทันทีที่เจอภาพแบบนั้น ทั้งลามและบิ๊กก็ได้สติและรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหน้าตั้ง ออกมาจากบ้านหลังนั้น พร้อมกลับไปยังเต็นท์ของเขาทั้งคู่ และกอดกันกลมจนถึงเช้า เช้าวันต่อมา บิ๊กและลามตื่นมาด้วยท่าทีอิดโรย เพราะทั้งคู่ไม่ได้นอนกันเลย จนเพื่อนๆน้องๆในค่าย ต่างก็พากันตกใจว่า เขาทั้งสองคนเป็นอะไร แต่ตอนนั้น ตัวของบิ๊ก ตัดสินใจที่จะปิดปากเงียบไว้ เนื่องจากต้องการให้งานครั้งนี้มันจบจบไป พร้อมกันนั้น พวกเขาก็มีบทเรียนแล้วว่า หากได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืน พวกเขาจะไม่ออกไปค้นหาต้นตอของเสียงนั้นอย่างเด็ดขาด แต่ถึงพวกเขาจะไม่พูดอะไรออกไปแล้ว แต่ยังไง พวกเขาก็ยังต้องทำงานอยู่ในบ้านพักตำรวจหลังเดิม นั่นคือความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ และในทุกๆครั้งที่พวกเขาได้ยินเสียงดังเพียงเล็กน้อย ในบ้านหลังนี้ มันก็ทำให้พวกเขาชวนผวาในทุกๆครั้ง จนทำให้ตำรวจนายหนึ่ง ที่มาช่วยงานในครั้งนี้ สังเกตเห็นอาการผิดปกติ จนเขาเดินเข้ามาถามทั้งคู่ ด้วยคำถามที่ตรงประเด็นว่า เมื่อคืนทั้งสองคนเจออะไรที่นี่มาใช่ไหม และเมื่อคำถามมันเข้าตรงประเด็นแบบไม่มีการอ้อมค้อมนี่เอง ที่ทำให้ทั้งคู่ถึงกับงง แต่ถึงแบบนั้นแล้ว พวกเขาก็อยากรู้ว่า สิ่งที่พวกเขาเจอเมื่อคืนนั้นคืออะไร จนทำให้ทั้งบิ๊กและลาม ต่างก็เล่าถึงเรื่องราวที่เมื่อคืนเขาได้เจอมา ให้กับพี่ตำรวจคนนั้นฟัง โดยเมื่อสมัยก่อน บ้านพักตำรวจแห่งนี้ ถูกใช้เป็นสถานที่คุมขังนักโทษ เนื่องจากในตอนนั้น หมู่บ้านแห่งนี้ ยังเป็นเพียงแค่หมู่บ้านเล็กๆ ทำให้ความเจริญต่างๆนั้นยังไม่ได้เข้าถึงมากนัก โดยผู้หญิงที่ทั้งคู่เห็นนั้นมีชื่อว่า ดา โดยเธอทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่โรงพักแห่งนี้ แต่ถึงแบบนั้นแล้ว การทำงานเป็นแม่บ้านก็ทำให้เงินของเธอไม่พอใช้ เนื่องจากเงินส่วนหนึ่ง เธอต้องแบ่งไปใช้สำหรับรักษาพ่อที่มีอาการป่วยหนักอยู่ ด้วยความจำยอม มันจึงทำให้ตัวของดา ต้องตัดสินใจไปกู้หนี้ยืมสินกับป้าสวย แต่ถึงแม้ว่า ดาจะกู้เงินมามากขนาดไหนก็ตาม มันก็ไม่อาจที่จะรักษาอาการป่วยของพ่อเธอให้หายขาด จนในที่สุด หนี้ที่เธอกู้ป้าสวยมา ก็มีจำนวนไม่ใช่น้อย และถึงแม้ว่า จะเป็นคนในหมู่บ้านแต่ด้วยนิสัยที่เขี้ยวพอสมควรของป้าสวย ทำให้เมื่อเธอไม่ได้เงินคืนจากดาเป็นเวลานาน แม้ว่าจะตามทวงแล้วทวงอีกก็ตามที มันจึงทำให้ป้าสวย ตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดี และทำให้ดา ที่ไม่มีเงินชดใช้นั้น ถูกจับติดคุก ทั้งๆที่พ่อของเธอยังป่วยหนัก เมื่อไม่มีดาคอยดูแลพ่อที่กำลังป่วย สุดท้ายแล้ว ระหว่างที่ดาถูกจำคุกอยู่นั้น เธอก็ได้รับข่าวร้ายว่า พ่อของเธอนั้นเสียชีวิตจากโรคร้ายเสียแล้ว ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ที่แม้จะไปดูใจพ่อเป็นครั้งสุดท้ายก็ทำไม่ได้ บวกกับปัญหาในหลายๆอย่างที่ลุมเล้าเข้ามาในชีวิตเธอ มันจึงทำให้ตัวของดา ตัดสินใจใช้เสื้อผ้าของเธอ มามัดเป็นปม แล้วจบชีวิตตัวเอง ด้วยการแขวนคอในห้องขัง และหลังจากที่ตัวของดาตายลง โรงพักแห่งนี้ก็ไม่อาจสงบได้อีกเลย เพราะว่ามีตำรวจหลายๆนาย ที่เข้าเวรตอนกลางคืน ได้พบว่า มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ดิ้นทุรนทุรายในห้องขัง หรือผู้ต้องหาบางคน ก็พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งในห้องขัง พยายามชวนให้เขาผูกคอตายเป็นเพื่อนกัน ส่วนป้าสวย หลังจากการตายของดา เธอก็กลายเป็นคนวิกลจริต โดยหลายๆคนบอกว่า จริงๆแล้วป้าสวยเอง อยากจะได้ที่ดินของดามาสักพักหนึ่งแล้ว และเธอก็รู้ทั้งรู้ว่า ตัวของดา ไม่น่ามีปัญญาหาเงินมาจ่ายเงินที่กู้กับเธอได้ เธอจึงปล่อยให้ดากู้ และกะจะฮุบรวบที่ดินของดาเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว และนั่นเอง คงทำให้วิญญาณของดานั้น แค้นป้าสวย และตามหลอกหลอนจนเธอกลายเป็นคนเสียสติ และเมื่อทั้งบิ๊กและลาม ได้ยินเรื่องราวดังกล่าว พวกเขาก็รู้สึกขนลุกขึ้นมา ราวกับมีสายตาบางอย่าง มองพวกเขามาจากในบ้าน ซึ่งจริงๆแล้ว ดาเองก็เป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร ที่ต้องมาตายด้วยความโลภของมนุษย์ด้วยกันเอง แถมเมื่อตายไปแล้ว ผลกรรมจากการฆ่าตัวตายของเธอ ก็ทำให้เธอไม่อาจจะหลุดพ้นจากเวรกรรมที่เธอได้ก่อขึ้นมา แต่ถึงแบบนั้น เรื่องราวของวิญญาณผีสาว กับการออกค่ายพัฒนาชนบทในครั้งนี้ก็ยังคงกลายเป็นเรื่องราวที่จำฝังใจให้แก่บิ๊กและรามแบบไม่มีวันลืมเลือน